คิดเห็น ของผู้ให้บริการและผู้รับบริการ ของ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ในทุกๆปี นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่
22
22 นะครับในปีที่ 22 ผู้ให้บริการและผู้รับบริการก็มาแสดงความคิดเห็น ในส่วนของความห่วงใย ในการที่สปสช.เนี่ยเขาบริหาร แล้วก็ให้ สิทธิประโยชน์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเขาก็กลัวว่า งบประมาณ ไม่เพียงพอก็เป็นประเด็นที่หนึ่งที่ชัดเจน ผมก็ได้รับฟังแล้วผมก็เลยให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า มีบางโรคที่เราสามารถลดได้ แล้วก็จะใช้เวลาประมาณ1 ปี 2 ปีเนี่ย ผมคิดว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ย จะไม่เป็นปัญหาเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น มันเป็นปัญหาค่าหลักใหญ่อย่างเช่นพวก NCD เนี่ย เมื่อตรงนี้เราหยุดผู้ป่วยได้นะหยุดผู้ป่วยหรือว่าผู้ป่วยที่ จะต้องเข้าโรงพยาบาลกันอย่างแออัดนะครับเรามีคลินิก บางประเภทหรืออย่างไรที่มาเสริมถ้าตรงนี้เนี่ย การเพิ่มเติมของงบประมาณของราชการเนี่ยเขาเพิ่มทุกปีอยู่แล้วแต่เพิ่มอยู่ในสัดส่วนที่ เป็นสัดส่วนที่เป็นมาตรฐานเนี่ยก็จะไม่น่าตกใจอะไรนะแล้วเราก็คิดว่าเราจะใช้ในระบบของการป้องกัน นะ ระบบของการป้องกัน มากขึ้นนะเรื่องของการป้องกันมากขึ้นมันก็จะมีคนป่วยน้อยลง ผมยกตัวอย่างให้เห็นว่าเรามีแพทย์เฉพาะทางมาก คนคนหนึ่งเนี่ยถ้าจะรักษาทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งหมดเลยต้องใช้แพทย์เฉพาะทางหลายทาง นะ 7-8 คนเนี่ยในตัวคนคนหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าเราหยุดไอ้โรคที่มันเป็นหลายๆเรื่องอย่างมี ความดันเบาหวานหลอดเลือด หัวใจสมอง โรคไตพวกนี้มันมาจากสาเหตุเดียวกันเนี่ยมัน เป็นพวก NCD สาเหตุเดียวกันถ้าเราหยุด ตั้งแต่ การป้องกันได้มันก็ไม่ใช้ อาคารสถานที่หรือแพทย์เพิ่มมากขึ้นมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรา จะชะลอคนป่วยชะลอการ ที่เราจะต้องเพิ่มเงินอย่างรวดเร็วกับการรักษานั้นได้ก็เลย ให้เป็นการแลกเปลี่ยนกันไว้ไม่ต้องตกใจมากครับ
สำหรับข้อเสนอที่รับมาในวันนี้ค่ะมีประเด็นไหนที่เราอยากจะต้องผลักดันเป็นอันดับแรกๆบ้างคะ
อันนี้ต้องเดี๋ยวให้สปสช.
ค่ะในมุมของแพทย์นะคะ
ในมุมของผมเนี่ยผมกำลังทำอยู่แล้วไง
อืม
ระยะเร่งด่วนระยะกลางๆและระยะที่ยืดยาวเนี่ยมันเป็นภาพรวมของ ของกระทรวงอ่ะนะยาวเราก็เพิ่มบุคลากรทางการแพทย์เพิ่มอาคารสถานที่โรงพยาบาลต่างๆนะทางระยะกลางก็ NCD ที่การป้องกันเริ่มดำเนินการเห็นผลแล้วว่า เราสามารถลดเงินได้ เกือบพันล้านในระยะเวลาสั้นๆที่เราเริ่มดำเนินการแต่ในขณะนี้เนี่ย บางจังหวัดเนี่ยเพิ่งเริ่มสตาร์ทเนี่ยเพราะว่า เราไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเรามาขยับ ในช่วงระยะเวลา ตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนที่ผมเล่าว่าเรานับขาบแล้วเราขยับมาตรงนี้เนี่ย มันเห็นเป็นรูปธรรมแล้วนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการ ใช้จ่ายงบประมาณก็มีบางส่วนก็บอกว่าทำไมของงบประมาณไปน้อยจังเรื่องของ NCD ต่างๆเหล่านั้นเนี่ย เราก็บอกว่ามันต้องทำให้มั่นใจนะครับคนที่จะอนุมัติงบประมาณให้ให้เกิดเขามั่นใจก่อนแล้วเขาก็จะให้มาเองอาจจะบีบบังคับให้เราขอเองนะครับก็ทำไป
ครับ มีข้อเสนอให้ทบทวนสิทธิประโยชน์ที่จำเป็นน้อยเอาเก็บเอาเงินไปเกลี่ยไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นเช่นผู้ป่วยในอะไรอย่างเงี้ยฮะมีข้อสังเกตแบบนี้ครับ
ผมก็ มีไหมข้อสังเกตนี้มีไหม ที่มีความจำเป็นน้อยผมเห็นด้วยนะ ผมเห็นด้วยว่าบางทีมันไม่มีประโยชน์มากเนี่ยเราก็ทบทวนเราก็ทำให้ มัน ไม่ต้องโตขึ้นอ่ะนะฟีดเข้าไว้อะไรต่างๆแต่ว่าจะประโยชน์ถึงเขาเลยเนี่ย เดี๋ยวมันก็เป็นปัญหานะครับสังคมเมืองไทยเราก็รู้อยู่แล้วอะไรที่เราดูว่าทางนี้ผิดพลาดหยุดปุ๊บปั๊บเลยไม่ได้ต้องให้เกิดการเรียนรู้
อืม ผู้ป่วยบางคนสะท้อนว่ารักษาทุกที่ยังแบบยังเข้าใจกันผิดไปโรงพยาบาลใหญ่ๆก็ยังต้องมีใบส่งตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อันนี้มันเป็นการสื่อสารไงการสื่อสารเราต้องดูว่า มีโลโก้30 บาทรักษาทุกที่ไหม
อืมครับ
โรงพยาบาลใหญ่ๆถ้ามันไม่มีโลโก้อย่าเพิ่งเอาเข้าไปมันจะเป็นปัญหา
ครับ
นะโลโก้เพราะเขายังไม่พร้อมที่จะรับ นะแต่ว่าในทางเอกสารมันคุยกันแล้วแต่ว่าทางการปฏิบัติเขายังไม่พร้อมที่จะรับนะรับเขาเดินเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นปัญหาแหละนะครับเพราะคนไข้มันก็แออัดอยู่
อ๋อ อืม
ในหลักการ เดิมทีเดียวมันคือปฐมภูมินะแต่ว่าเราก็เริ่มเพิ่ม
ครับครับ
การทำงานเพิ่มศักยภาพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับครับปีนี้เห็นเพิ่มงบประมาณไปเยอะเลยครับปีหน้ามันจะกระโดด แบบนี้อีกไหมครับปีหก
ผมว่าลดลง
อืม
ไม่น่าลดลง ผมมั่นใจจริงๆนะเพราะ
ลดลง
ดังจะเห็นว่าเวลาผมพูดเนี่ยผมจะมันสะท้อนตรงข้ามกับผู้คนที่เขาวิเคราะห์ผมว่ามันลดลง
เพราะอะไรฮะครับ
เพราะผมเห็นแล้วไงอย่าง NCD มันลดแล้ว
อืม อืมครับ
แต่มันเพิ่งเริ่มนะ
ครับ
ผมบอกตอนแรกผมขอเวลา2 ปีหลัง2 ปีแต่ทีนี้มัน ยังไม่ถึงครึ่งปีเลยที่เอาจริงเอาจังกันเนี่ย
อืม
อืมครับครับ
เห็น จอภาพที่อยู่กระทรวงไหมเห็นไหมนั่นน่ะนั่นแค่โซนเดียวอ่ะ
อ่า
อืม
ต่อไปโซนอื่นๆขึ้นมามันจะลด
ครับครับโอเค
ขอบคุณค่
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะขอบคุณค่ะ
ครับ